สวัสดีค่ะ ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว ภูเขา säntis เขตอัปเปนเซลจังหวัดซังกาแลนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เราจะพาเพื่อนๆนั่งกระเช้าขึ้นไปนะคะ ก่อนอื่นเราจะพาเพื่อนๆไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ กำลังรอซื้อตั๋วค่ะ
ตอนนี้พวกเราซื้อตั๋วแล้วนะคะ
กำลังขึ้นเขาค่ะแซนติสนะคะ
ซื้อตั๋วไปกลับนะคะ เท่าไหร่คะ ไปกลับ 27 ฟรังก์นะคะ
อันนี้ 27 แฟรงค์จ้า
ใช้บัตรครึ่งราคานะคะ ก็ซื้อไปกลับ 27 ฟรังก์นะคะ
หลังจากที่เราซื้อตั๋วแล้วนะคะ เราก็จะมารอด้านในเพื่อที่จะนั่งกระเช้าลอยฟ้าขึ้นไปยังภูเขา säntis ค่ะ ตอนนี้เราก็นั่งกระเช้าขึ้นมาแล้วนะคะ จริงๆเราสามารถเดินขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าทางจะชันแล้วก็ปกคลุมไปด้วยหิมะ ทางจะเดินลำบากมากๆเลยค่ะ แนะนำให้นั่งกระเช้าขึ้นมานะคะ ตอนนี้เราก็ถึงภูเขา säntis แล้วนะคะ ภูเขา säntis มีความสูงอยู่ที่ 2,502 เมตรระดับน้ำทะเลนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ säntis นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาพักเที่ยงของพวกเราแล้วนะคะ
อันไหนจกได้กว่า อันไหนจกเร็ว เออ นี่เร็วเร็ว
เมนูเรานะคะ ไส้กรอกอีสานค่ะ แล้วก็ยำแหนมนะคะ
แหนมข้าวโพดทอด
วันนี้
กระดาษเช็ดมือก็มีนะคะ
สปอนเซอร์เราก็คือคุณพี่แต่นะคะ
ค่ะยินดีค่ะ ต้องบอกว่าแซ่บอย่างเดียวเด้อแซ่บไม่ได้กินอีก
<laughs> ขอบคุณสำหรับอาหารด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขอพักกินข้าวก่อนนะคะ
แล้วก็มีผักกาด
มีทุกอย่างเลยนะคะ
แก้ว
ผัก
ขิงมีขิงด้วย
ขิงใบชะพูมีครบหมดเลยนะคะ
นี่มีปลา ทอด แต่แซ่บครับมาเด้อพี่น้อง
เอากินให้เบิ่งแน่ดู
ลาวมาอยู่เมืองนอกเลย
ละ
กินของไทยๆก็
เป็นตาแซ่บเนาะนี่เนาะ
เนี่ย
เบิ่งข้างหลังค่ะ วิวพันล้านเลยนะคะ
กินบรรยากาศ
วิวสวยมากๆเลยค่ะ
นั่นแหละ
วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ติดลบ2องศานะคะ แต่ว่ามีแดดจ้าก็เลยทำให้อากาศอุ่นๆค่ะ เดินกินลมชมวิวบริเวณรอบภูเขาสบายๆเลยค่ะ ภูเขา säntis นะคะ อยู่ไม่ไกลจากเมืองอัปเพนเซลทางตะวันออกเฉียงเหนือของสวิตเซอร์แลนด์ เป็นเขาที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ลักษณะภูเขาที่เหมือนผาก้อนหินใหญ่ๆนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นได้ตอนเรานั่งกระเช้าขึ้นมา เราจะมองขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นเหมือนผาก้อนหินใหญ่ๆนะคะ ภูเขาที่นี่นะคะก็แตกต่างไม่เหมือนเขาอื่นๆในสวิตนะคะ และเป็นจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงมาก สามารถมองเห็นประเทศได้ถึง 5 ประเทศเลยทีเดียว เช่น เยอรมนี ออสเตรีย อิตาลี ลิกเทนสไตน์ ฝรั่งเศสนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ นอกจากจะเป็นจุดชมวิวที่สวยนะคะ ก็ยังมีร้านขายของฝากพื้นเมือง แล้วก็ร้านอาหารนั่งกินลมชมวิวด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นสถานีวัดอุณหภูมิอากาศนะคะ เช่น วัดระดับน้ำฝน วัดอุณหภูมิความกดดันของอากาศนะคะ ที่เห็นเสาสูงปี๊ดเลยนะคะ นี่ก็คือสัญญาณโทรคมนาคมค่ะ และถัดมาก็เจอเจดีย์เล็กๆของชาวทิเบตนะคะ ก็คนทิเบตที่พักอาศัยในสวิตนะคะ ก็ทำเจดีย์นี้มาเพื่อแทนคำขอบคุณให้ชาวสวิตนะคะ ที่เป็นประเทศแรกในยุโรปที่รับเอาผู้อพยพจากทิเบตเข้ามาอยู่ในสวิตเมื่อหลายสิบปีก่อนค่ะ หลังจากที่เราชมวิวบนยอดเขา säntis แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆลงเขาเพื่อที่จะไปเดินเล่นข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปชมวิวด้านล่าง แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูของฝากแล้วก็ของพื้นเมืองของที่นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเราจะพาเพื่อนๆไปซื้อชีสค่ะ เป็นชีสที่มีชื่อเสียงของที่นี่เลยนะคะ ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ